แถวของน้าโต้งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดินนะดินย่านๆลพบุรีก็จะประมาณแบบนี้นะ สวยงามออกจะเป็นดินเหนียวดำ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการไถไร่เพื่อเตรียม ดินในการปลูกมันสำปะหลังของน้าโต้ง ปีนี้ เดือนนี้เดือนพฤศจิกาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเพื่อนๆจะเป็นการปลูกมันในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก็น้าโต้งก็จะไปไถนะวันนี้ก็เตรียมรถไถไป แอล สี่สิบ ของน้าโต้งแล้วก็ผานสามนะจะไปไถบุกเบิกดินนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่าน้าโต้งจะไถยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันครับ แปลงนี้หลังจากที่น้าโต้งฉับแล้วก็เผาไปเรียบร้อยแล้วนะเผาทำความสะอาดหลังจากที่เราปลูกข้าวโพดไปเนี่ยเราก็เผาเพราะว่าถ้างั้นมันจะไถยากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยน้าโต้งน้าโต้งก็มาไถผานสามนะครับเพื่อนๆนี่คือดินของน้าโต้งนะก็ไถลึกนะผานสามนี่คือขั้นตอนถ้าเราจะเตรียมดินไว้เพื่อปลูกมันสำปะหลังเนี่ยเราต้องไถลึกๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆไถลึกๆเลย ก็ใช้ผานบุกเบิกนะไถลึกๆแล้วก็ เรามาแปรสักสองเที่ยวนะครับแปรสองเที่ยวแล้วก็ ค่อยชักล่องนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวน้าโต้งต่อไปนะครับเพื่อนๆก็รถไถที่เราต้องใช้ก็คือรถไถสี่สิบแรงนะครับก็แล้วก็ผานสามนะ โอเคนี่นะครับเพื่อนๆก็ใช้งานได้ดี อ่า ใช้งานได้ดีแล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ใช้งานได้หลากหลายอะนะก็คือนี่นี่ไปแล้วก็ไถได้ลึกดีใช้ได้เห็นไปครับเพื่อนๆไถได้ลึกนะลึกนี่ก็เป็นเกือบเป็นฟุตหนึ่งได้ อย่างน้อยเกือบยี่สิบเซนยี่สิบ ยี่สิบห้าเซนนะครับถือว่าโอเคเลย ในการไถ อ่ารอบนี้นะใช้ได้เลย นะครับเพื่อนๆอ่า สำหรับดินแถวๆของน้าโต้งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดินนะดินย่านๆลพบุรีก็จะประมาณแบบนี้นะ สวยงามออกจะเป็นดินเหนียวดำก็ไม่เหนียวมากก็ร่วนๆนะครับเพื่อนๆนะครับน้าโต้งก็ไถลึกแบบนี้เลยนะ โอเคเลยอะเรียกว่าได้ดังใจและดินก็สวยนี่นะครับร่องรอยไถมานะครับเพื่อนๆแล้วเราก็กบ กบฟางบางอย่างไว้เป็นปุ๋ยนะ เนี่ยดินโอเคเลย นะครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวเราต้องจะไถไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้จะทำแค่เป็นคลิปไถบุกเบิกเพื่อให้ดูว่าเวลาเราจะปลูกมันเวลาเราจะปลูกมันสำปะหลังเนี่ย เราก็ต้องไถให้มันลึกๆเข้าไว้ก่อนแล้วให้ดินแตกดีพรวนสักสองครั้งเนี่ย นะครับให้หัวมันได้นี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ เตรียมดินให้ดีแล้วก็ชักร่องนะเราก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เราก็จะได้ อ่าดินที่ดีเตรียมดินดีๆไว้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ